เมื่อภาษีแพงขึ้นการค้าขายไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การลักลอบนำสินค้าผิดกฎหมายเข้าเมืองครับจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีในการสร้างกำไรอู้ฟู่ให้กับพวกเรา Sheriff of Nottingham หรือผู้ตรวจการแห่ง Nottingham ครับ ซึ่งตอนนี้เรามี สอง เวอร์ชันนะครับ ได้แก่ Second Edition และ Robin Hood ครับผมอ่าซึ่ง สอง เกมนี้ครับจะคล้ายๆกันนะครับ เป็นเกมสมบทบาทแนวปาร์ตี้และ bluffing นะครับ ซึ่งเราจะต้องหาทางลักลอบนำของผิดกฎหมายต่างๆ เข้ามาขายในเมืองให้ได้เงินเยอะที่สุดนั่นเอง โดยตัวเกมครับจะใช้ผู้เล่นนะครับประมาณ สามถึงห้า คน ใช้เวลาเล่นประมาณ สี่สิบห้า นาที แนะนำอายุผู้เล่นประมาณ สิบสี่ ปีขึ้นไปนะครับ วิธีการจัดเตรียมเกมครับให้เราสับกองการ์ดนะครับไปที่ตรงกลางเป็นกองจั่วนะครับผมหลังจากนั้นครับผู้เล่นแต่ละคนครับเลือกสีของตัวเองมานะครับเราจะได้กระดานผู้เล่นและถุงพ่อค้าที่สีตรงกันนะครับคนละหนึ่งสี หลังจากนั้นครับแจกเงินเริ่มต้นให้ทุกคนคนละห้าสิบหน่วย และแจกการ์ดให้กับผู้เล่นทุกคนครับคนละหกใบ หลังจากนั้นครับให้นำตัวของการ์ดชาวบ้านนะครับทั้งหมดเลยวางไว้ที่กองกลางของกระดานนะครับผมที่ทุกคนสามารถหยิบสะดวกเนาะและนำโทเค็นชาวบ้านที่ต้องการวางซ้อนกันไว้ได้เลยนะครับต่อไปนะครับเลือกผู้เล่นคนแรกที่เป็นผู้ตรวจการก่อนในรอบนี้นะครับก็นำ standee ของผู้ตรวจการวางไว้ข้างหน้าคนคนนั้นได้เลย ต่อไปนะครับการจัดเกมแบบพิเศษเล็กน้อยนะครับถ้าเราเล่นกันตั้งแต่สามคนให้แยกการ์ดที่เขียนว่า สี่ บวกนะครับสังเกตได้จากด้านล่างตรงกลางนี้นะครับแยกออกนะครับเพราะการ์ดเหล่านี้ใช้เฉพาะตอนเราเล่นกันสี่คนขึ้นไปนะอ่ะและนี่คือทั้งหมดของการ set up ครับเราไปดูวิธีการเล่นกันเลย วิธีการเล่นครับเกมนี้ครับจะแบ่งเป็นทั้งหมดห้าช่วงนะครับตามที่เขียนไว้บนกระดานผู้เล่นตามนี้ได้เลยนะครับโดยเราจะเล่นพร้อมๆกันทุกคนนะครับผม เริ่มจากคนซ้ายมือของ sheriff และวนตามเข็มนาฬิกานะครับอันดับแรกครับผมเรียกว่าปล้นคนรวยผู้เล่นทุกคนครับเริ่มจากคนทางซ้ายของผู้ตรวจการครับเลือกทิ้งการ์ดในมือ หนึ่งถึงห้า ใบนะครับผมหรือจะไม่ทิ้งเลยก็ได้นะโดยที่เราทิ้งกี่ใบก็จั่วใหม่ตามที่เราทิ้งนะครับได้สิทธิ์คนนั้นหนึ่งครั้งอย่างเช่นทิ้งสามใบก็จั่วการ์ดใหม่สามใบนะครับ ช่วงที่สองครับบรรจุสินค้าให้เรานำการ์ดในมือเราครับ หนึ่งถึงห้า ใบนะครับใส่เข้ามาในกระเป๋าของเรานะครับการ์ดอะไรก็ได้เลยนะ หลังจากนั้นครับจะเข้าสู่ช่วงของการประกาศสินค้านั่นคือทุกคนครับจะนำถุงสินค้าของเราใบนี้ส่งให้กับผู้ตรวจการตรวจนั่นเองกติกาในการประกาศสินค้าคืออะไรนะครับให้เราครับพูดชื่อสินค้าที่ถูกกฎหมายมาหนึ่งชนิดครับอย่างเช่นผมครับใส่แครอทมาสามใบครับพูดชื่อสินค้าหนึ่งชนิดซึ่งในถุงเราอาจจะไม่ต้องตรงตามที่เราพูดก็ได้แต่จำนวนของการ์ดครับต้องพูดตามความเป็นจริงนะคะถ้าใส่สามใบต้องพูดว่ามีสามใบจริงๆนะครับ อ่ะหลังจากเราประกาศและยื่นให้ผู้ตรวจการเรียบร้อยครับก็จะเป็นช่วงของการตรวจสินค้ากันบ้าง อ่ะมาดูช่วงตรวจสินค้ากันบ้างนะครับผู้ตรวจการครับสามารถเลือกตรวจสินค้าของใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ หรือจะตรวจทั้งหมด หรือจะปล่อยผ่านทั้งหมดก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้ตรวจการเลยนะครับคอนเซปต์ก็คือเกมนี้ครับของในถุงจะมีสองแบบครับถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมาย ถูกกฎหมายคือยังไงนะครับ ถ้าชนิดของสินค้าครับตรงตามที่พูดเอาไว้อย่างเช่น ผมบอกว่าผมส่งแครอทมาขายสามใบ ถ้าทั้งสามใบนี้เป็นแครอทจริงๆ แสดงว่าเราทำถูกกฎหมาย แต่ถ้าเกิดว่าเรามีสินค้าชนิดอื่นครับ ที่ไม่ใช่ปะปนเข้ามาของเหล่านี้คือของที่ผิดกฎหมายนะครับรวมไปถึงกรณีที่เรามีสมบัติที่ขโมยมาครับปนเข้ามาก็ถือว่าเราทำผิดกฎหมายเช่นเดียวกันนะครับผมถามว่าต่างกันยังไงนะครับ ถ้าเกิดผู้ตรวจการครับ ตรวจสอบคนที่ถูกกฎหมายครับ อย่างเช่น ผมเอาแครอทมาขายสามชิ้น ซึ่งเป็นสามชิ้นจริง ๆ แต่เขาได้มาตรวจผมครับ แบบนี้ครับผู้ตรวจการจะต้องจ่ายค่าทำขวัญครับ ตามเลขที่ระบุเอาไว้ด้านด้านซ้ายของการ์ดทั้งหมดรวมกันนะครับ อย่างเช่นลบสอง สามใบครับหมายความผู้ตรวจการต้องจ่ายทั้งหมดหกบาทนั่นเอง กลับกันครับ ถ้าเราทำผิดกฎหมายครับ อย่างเช่นเคสนี้ครับถ้าผมโดนจับ ผมจะเสียค่าปรับให้ผู้ตรวจแทนอ่าเสียค่าปรับยังไงครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าผมเอาแครอทมาขายสามชิ้นครับ ซึ่งใบนี้เป็นแครอทจริงๆครับ ใบที่ตรงกับที่เราประกาศยังได้ส่งไปขายอยู่นะ แต่ใบที่ผิดครับ อารมณ์เหมือนถูกยึดอ่าก็คือสองใบนี้ครับ จะโดนทิ้งลงกองทิ้งทันที และเราจะต้องจ่ายค่าปรับตามค่าปรับที่ระบุเอาไว้ตามนี้ก็คือสี่บาทนั่นเองนะครับคือสองใบรวมกันนะครับอ่าหลังจากนั้นครับเราจ่ายค่าปรับผู้ตรวจการแล้วครับ การทั้งหมดที่เราขายได้ครับผมก็จะถูกนำไว้ที่ข้างกระดานของผู้เล่นครับ ตามชนิดสินค้าที่ตรงกันนั่นเอง อย่างไรก็ตามครับ เกมนี้เราสามารถจ่ายสินบนได้ สินบนคืออะไรนะครับ ตอนที่เราประกาศไว้ครับว่าเราเอาอะไรมาขาย ก่อนที่ผู้ตรวจการจะตรวจ เราสามารถเสนอสินบนเท่าไหร่ก็ได้ครับเพื่อให้ผู้ตรวจการอยากปล่อยผ่านเราไปนั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับผู้ตรวจการเองก็สามารถต่อรองได้ รวมไปถึงเราสามารถจ่ายสินบนให้ผู้ตรวจการครับ ไปตรวจคนอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ครับมาดูเรื่องของการ์ดชาวบ้านกันบ้างนะครับ การ์ดชาวบ้านครับอ่าก็จะมีโทเค็นชาวบ้านวางอยู่นะครับ ตามที่เกมระบุเอาไว้นะครับ กรณีที่เราขายสินค้าได้ครับผม ชนิดได้ชนิดหนึ่งครับ ตั้งแต่สามใบขึ้นไป อย่างเช่น ขายชีทพร้อมกันสามใบครับผม เราสามารถเลือกนำของเหล่านี้ครับ แจกจ่ายให้กับชาวบ้านได้โดยการนำการ์ดสามใบนี้ครับ ทิ้งลงกองทิ้งไปนะครับ แล้วจะจะได้ข้อแลกเปลี่ยนมาครับ เป็นโทเค็นชาวบ้านที่สัญลักษณ์ตรงกันนั่นเองสำหรับโทเค็นชาวบ้านตรงนี้ครับ จะเป็นคะแนนให้เราตอนจบเกมครับ แต่ข้อดีคือคะแนนตรงนี้จะไม่หายไปจากเราครับ ซึ่งกรณีที่เราแลกเปลี่ยนเป็นการ์ดชาวบ้านไปแล้วครับ เราจะไม่สามารถนำตรงนี้มาจ่ายได้นะ หลังจากนั้นครับผมเมื่อเราทุกคนนะครับ ส่งสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะโดนจับหรือไม่โดนจับก็แล้วแต่นะครับ เราจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายครับ เรียกว่าช่วงจบรอบ ให้ทุกคนครับจั่วการ์ดในมือครับ เติมให้เต็มหกใบเหมือนเดิมนะครับ ให้เราเลื่อนโทเค็น standee ผู้ตรวจการครับ เลื่อนไปเป็นผู้ตรวจการคนใหม่ที่นั่งอยู่ด้านซ้ายมือของคนเดิมนั่นเองนะครับ โดยเกมนี้ครับ ถ้าเกิดเราเล่นกัน ห้า หรือ หก คนนะครับสำหรับภาค Second Edition หรือ สี่ถึงห้า คนนะครับสำหรับภาค Robin Hood ครับผม เกมจะจบลงเมื่อเราได้เป็นผู้ตรวจการครบคนละสองครั้งครับผม แต่กรณีที่เราเล่นกันน้อยกว่านี้นะครับ เกมจะจบเมื่อเราเป็นผู้ตรวจการครบคนละสามครั้งนั่นเอง เอาละครับผม แล้วเมื่อจบเกมครับเราก็จะมาคิดคะแนนกันนะครับ วิธีการคิดคะแนนครับให้เรานับจำนวนของเหรียญที่เรามีทั้งหมดนะครับว่าใครมีเยอะที่สุด บวกด้วยโบนัสจาก King Richard ครับ ก็คือเราจะมาวัดจากโทเค็นชาวบ้านแต่ละชนิดนะครับ ผู้เล่นที่มีโทเค็นชาวบ้านเยอะที่สุดในแต่ละชนิดครับ ก็จะได้โบนัสเงินไปครับผมตามสีทองนะครับสำหรับอันดับหนึ่งส่วนอันดับสองครับก็จะได้ตามสีเงินนั่นเอง กรณีที่สีเงินครับหรือสีทองมีเท่ากันเราจะวัดยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากสีทองก่อนละกันนะครับ กรณีที่สีทองครับมีที่หนึ่งร่วมกันมากกว่าหนึ่งคนนะครับ ให้เรานำโทเค็นของโบนัสเงินและทองรวมกัน และหารตามจำนวนคนที่เสมอ อย่างเช่นที่หนึ่งที่ได้โทเค็นร่วมนกฮูกนี้ครับ มีการสามคนให้เอาโบนัสเงินทองรวมกันและหารสามนั่นเอง และก็จะไม่มีใครได้โบนัสจากสีเงินไปนะฮะ แต่กรณีที่เสมอกันในส่วนของสีเงินครับ ก็ให้เราหารโบนัสตรงนี้ตามจำนวนคนได้เท่าๆกันได้เลยนะครับ และต่อไปครับจะเป็นคะแนนที่เพิ่มเติมก็คือได้คะแนนเพิ่มเติมจากตัวของโทเค็นชาวบ้านตัวนี้ด้วยนะ อ่ะโทนี้เล่านะครับเราจะได้สามที่รวมกันนะครับ จากเงินที่เรามีบวกด้วยโทเค็นชาวบ้าน และบวกด้วยโบนัสจาก King Richard สามส่วนนี้ร่วมกันใครมีเยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไปในเกมนี้ ถ้าเท่ากันอีกครับก็จะวัดการที่จำนวนของโทเค็นชาวบ้านว่าใครมีเยอะกว่าก็จะเป็นผู้ชนะไปครับผม ถ้าเท่ากันอีกก็ถือว่าผู้เล่นชนะร่วมกันนะครับ ความแตกต่างระหว่างทั้งสองภาคนะครับแบบย่อๆนะครับ ก็คือจะต่างกันที่ธีมนะครับ และนอกจากนี้ครับผมสำหรับภาค Robin Hood ครับเป็นจากลิขสิทธิ์ของดิสนีย์นะครับ ซึ่งจะมีเรื่องของกิมมิคในการที่เราสามารถเอาของที่เราได้มาเนี่ยแจกจ่ายกับชาวบ้านเพื่อให้เป็นโทเค็นชาวบ้านได้นั่นเอง ส่วนภาค Second Edition ครับจะมีโหมดผู้ช่วยผู้ตรวจการครับที่ทำให้เราสามารถเล่นได้สูงสุดถึง หก คนเลย รวมไปถึงเพิ่มโหมดของตลาดมืดเข้ามาที่เราสามารถนำของผิดกฎหมายเนี่ยไปแลกเป็นโบนัสได้นั่นเองนะครับ แต่ทั้งหมดนี้ครับคือ Sheriff of Nottingham ครับผมทั้ง Second Edition และ Robin Hood Version ครับผมอ่ะก็สามารถหาซื้อได้นะครับที่ร้านบอร์ดเกมใกล้บ้านคุณนะครับเว็บไซต์ Tower Tactic Game รวมไปถึงร้านหนังสือทั่วไปได้เลยนะครับ